สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มกลยุทธ์ควบคุมอัตราการป้อนที่เหมาะสม เพื่อการผลิตไฟฟ้าที่สม่ำเสมอของโรงไฟฟ้าคารินาครับ ครับ รหัสโครงงานของพวกเรา อี พี สองห้าหกเจ็ดศูนย์สามศูนย์หก ครับ ครับ และสมาชิกของพวกเรามีดังนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภาวิณี เดชบรรทม ปี หกห้าศูนย์สี่สามสองแปด ค่ะ
ครับ กับผมนายนิติพัฒน์หงเงิน บี หกห้าศูนย์สี่ห้าแปดแปด ครับ
ผมนายปรินเพชรศรีวิชา บี หกห้าศูนย์แปดสองหกห้าครับ
วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อศึกษาอัตราการป้อนเชื้อเพลิงที่เหมาะสมสำหรับโรงไฟฟ้าวัฏจักรคาลินา สอง เพื่อพัฒนาระบบตรวจวัดอุณหภูมิและแจ้งเตือนบนอุปกรณ์เคลื่อนที่เมื่ออุณหภูมิน้ำมันร้อนที่ไหลเข้าสู่เครื่องระเหยมีค่าลดต่ำลงกว่าค่าที่กำหนด ขอบเขตโครงงาน หนึ่ง ใช้ไม้ยูคาลิปตัสเป็นเชื้อเพลิง สอง ใช้อุณหภูมิของน้ำมันร้อนที่ไหลเข้าสู่เครื่องระเหยเป็นตัวควบคุมความเสถียรของปริมาณไฟฟ้า สาม แสดงผลข้อมูลแบบเรียลไทม์ผ่านอุปกรณ์เคลื่อนที่เพื่อแจ้งเตือนเมื่ออุณหภูมิน้ำมันร้อนไหลเข้าสู่เครื่องระเหยลดต่ำลงกว่าค่าที่กำหนด สี่ ทดสอบกับโรงไฟฟ้าวัฏจักรคาลินา ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง เพิ่มเสถียรภาพของปริมาณไฟฟ้าที่ผลิตได้ สอง เพิ่มความคุ้มค่าในการใช้เชื้อเพลิง สาม ประยุกต์ใช้เทคโนโลยี ไอ โอ ที เพื่อติดตามข้อมูลแบบเรียลไทม์และการแจ้งเตือนอัตโนมัติ วิธีการดำเนินโครงงาน ทำการติดตั้งและเชื่อมต่อโมดูล เอช เอฟ สองสองหนึ่งหนึ่ง เพื่อแปลงสัญญาณ อาร์ เอส สี่แปดห้า จาก พี แอล ซี เป็น เอ็ม คิว ที ที จากนั้นเชื่อมต่อกับ Node-RED และระบบเครือข่าย Wi-Fi โอเคค่ะ
ผลและติดตามข้อมูลแบบเรียลไทม์
ตอนนี้เราจะมาดูผลการทดลองกันนะคะ แสดงดังภาพดังตารางเลยค่ะ การทดสอบเสถียรภาพการผลิตไฟฟ้าด้วยการเติมเชื้อเพลิงที่ หก กิโลกรัม ที่ สอง กิโลวัตต์ ผลการทดลองการเติมเชื้อเพลิงซ้ำเมื่ออุณหภูมิน้ำมันร้อนเข้าสู่เครื่องระเหยมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบจุดหก องศา ในการเติมเชื้อเพลิงรอบที่สอง พบว่ากำลังไฟฟ้าเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้าแปด กิโลวัตต์ โดยไม่เกิดการหยุดเดินเครื่องระยะเวลาการผลิตไฟฟ้าอยู่ที่ สามสิบสี่ นาที ประสิทธิภาพเชิงความร้อนเท่ากับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ภายใต้เงื่อนไขการเติมเชื้อเพลิงรอบที่สองนะคะ ที่มวลเชื้อเพลิงที่ แปด กิโลกรัม ผลการทดลองเติมเชื้อเพลิงซ้ำเมื่ออุณหภูมิน้ำมันร้อนที่ไหลเข้าสู่เครื่องระเหยเนี่ย มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสอง องศา พบว่ากำลังไฟฟ้าเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสามหนึ่ง กิโลวัตต์ค่ะ โดยไม่เกิดการหยุดเดินเครื่องระยะเวลาในการผลิตไฟฟ้ายาวสูงสุดคือ ห้าสิบห้า นาที ค่าประสิทธิภาพเชิงความร้อนสูงสุดที่ ยี่สิบแปดจุด เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เป็นการสรุปผลผลการทดลองเชื้อเพลิงที่ หก กิโลกรัมเนี่ย เงื่อนไขที่ดีที่สุดสำหรับการเติมเชื้อเพลิงที่อุณหภูมิน้ำมันร้อนขาเข้าเครื่องระเหย ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสามสิบจุดหก องศาเซลเซียส ซึ่งให้กำลังไฟฟ้าเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้าแปด กิโลวัตต์ และประสิทธิภาพเชิงความร้อนมีค่าเท่ากับ สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ผลิตไฟฟ้าได้ที่ สามสิบสี่ นาที แสดงให้เห็นว่าการเติมมวลเชื้อเพลิงที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสามสิบจุดหก องศา สามารถรักษาเสถียรภาพการผลิตไฟฟ้าได้ดีที่สุดสำหรับ หก กิโลกรัมค่ะ สำหรับผลการทดลองเชื้อเพลิงที่ แปด กิโลกรัม เงื่อนไขที่ดีที่สุดสำหรับการเติมเชื้อเพลิงที่อุณหภูมิน้ำมันร้อนขาเข้าเครื่องระเหย หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสอง องศา ซึ่งให้กำลังไฟฟ้าเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสามหนึ่ง กิโลวัตต์ และประสิทธิภาพเชิงความร้อนมีค่าเท่ากับ ยี่สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ผลิตไฟฟ้าสูงสุดได้ ห้าสิบห้า นาที แสดงให้เห็นว่าการเพิ่มมวลของเชื้อเพลิง ช่วยให้ระบบไม่เกิดการหยุดผลิตไฟฟ้า ส่งผลให้ระบบมีความเสถียร ระยะเวลาในการผลิตยาวนาน และประสิทธิภาพเชิงความร้อนสูง จากการทดลองทั้งหมดจะเห็นได้ว่า เมื่อระบบติดตามอุณหภูมิแบบเรียลไทม์และระบบแจ้งเตือนเข้ามาช่วยในการควบคุมการทำงานพบว่าการเติมเชื้อเพลิงสามารถทำได้อย่างแม่นยำและทันท่วงที ส่งผลให้เครื่องสามารถดำเนินการผลิตไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่องและลดโอกาสการหยุดผลิตไฟฟ้าค่ะ